สวัสดีค่ะ อิมเองนะคะ นี่วันนี้อิมมากับ Sha-Ke 8 ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่ เป็นนวัตกรรมใหม่ผลิตจากรังไข่ของปลาแซลมอน ใช้แล้วเป็นยังไง หน้าเด้งจ้า หน้านิ่ม แล้วก็ลดฝ้าสิวจุดด่างดำนะครบวงจรอย่างนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าแพ็กเกจเป็นยังไง ปกติอิมอะทำงานครบ7วันก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลผิวหรือว่าเข้าคอร์สนู่นนี่นั่น ตัวเนี้ยเจ้าชาเกะเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีเลยของอิม และอิมก็ใช้ดีแล้วก็อยากมาบอกต่อเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆใช้กัน เรารู้สึกว่ามันโอเคอ่ะ นี่ เปิดให้ดู เนื้อนะคะ เนื้อโฟม จะเป็นแบบว่าครีมแบบว่าเป็น นี่เทสให้ดูเลย ทาทาทาเห็นไหมก็จะกลืนกับผิว และที่สำคัญหอมมาก สดชื่น ใช้ง่ายเพื่อนๆเวลา2ครั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน ที่ขาดไม่ได้เลยมีอย.รับประกันนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เขามีอย.รับประกัน สิ่งดีๆเราก็มาบอกต่อเพื่อนๆเนาะ อย่าลืมนะ ไปซื้อใช้กันนะ นี่ ไปแล้ว บ๊ายบาย